I'm walking alone the streets.
สวัสดีทุกคนวันนี้จะมารีวิว Kia Tasman ปี สองพันยี่สิบหก Kia Tasman นั้น ไม่ธรรมดาเลย Kia เรียกสิ่งนี้ว่าปรัชญาการออกแบบ Opposites United ซึ่งเป็นแนวคิดที่กล้าหาญมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม และโดดเด่น แผงหน้าปัดด้านหน้านั้นดูแข็งแกร่งด้วยไฟหน้าเลดแนว ตั้งที่ชิดขอบโลโก้ Kia ขนาดใหญ่ และกระจังหน้าขนาดใหญ่เหมือนกับการนำรถบรรทุกคลาสสิกมาปรับโฉมใหม่ ให้ดูล้ำยุคบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ค่อยชอบคุณคิดอย่างไร แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย มีโลโก้ Kia ขนาดใหญ่ ประทับอยู่ที่ประตูท้ายรถจับคู่กับไฟไทย ท้ายเลดแนวตั้งที่ดูทันสมัยคุณสามารถตกแต่งเพิ่มเติม ด้วย sport bar rack บันได หรือแม้แต่ฝาปิดกระบะแบบเลื่อนได้ และยังมีรุ่น X Pro อีกด้วย ช่วยเพิ่มระยะห่างจากพื้นเป็น เก้าจุดเก้า นิ้ว เพื่อการขับขี่แบบ offroad ที่เต็มสมรรถนะ Tasman ให้ความรู้สึกเหมือนรถ เอส ยู วี หรูมากกว่ารถใช้งาน Kia มาพร้อมหน้าจอ สาม จอได้แก่แผงมาตรวัดแบบดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ระบบอินโฟเทนเมนต์แบบหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง จุดสาม นิ้วและจอแสดงผลระบบปรับอากาศขนาด ห้า นิ้วห้องโดยสารสะอาดทันสมัย และอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีอย่าง Apple CarPlay Android Auto และระบบเสียง Harman Kardon วัสดุที่ใช้ พื้นผิวสัมผัสแบบนุ่มการเย็บแบบเบาะพรีเมียม และแม้แต่ผ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Kia ไม่ลดคุณภาพในส่วนนี้ คอนโซลกลางมีฝาพับที่ใช้เป็นโต๊ะได้เหมาะสำหรับสำนักงานเคลื่อนที่หรือช่วงพักทิ้งแบบด่วนใต้เบาะหลังมีพื้นที่เก็บของซ่อนอยู่ สามสิบสาม ลิตร และเบาะหลังปรับเอนได้ สามสิบ องศาเพื่อความสบายเป็นพิเศษ ด้วยพื้นที่เหนือศีรษะ และที่วางขาที่ดีที่สุดใน กลุ่มห้องโดยสารแบบ crew cab นี้จึงกว้างขวางเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลพูดตรงๆว่านี่คือห้องโดยสารของรถบรรทุกที่สะดวกสบายที่สุดที่ฉันเคยเห็น ระบบส่งกำลังสองระบบขึ้นอยู่กับตลาด ในเกาหลีใต้คุณจะได้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จสี่สูบขนาด สองจุดห้า ลิตรที่ให้กำลัง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด สามร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ฟุต โดยสามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หกสิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ แปดจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าไม่เร็วทีเดียวสำหรับรถบรรทุก ในออสเตรเลียและตลาดอื่นๆ มีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สอง สอง ลิตรที่มีกำลัง สองร้อยเจ็ด แรงม้า และแรงบิด สามร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ฟุต ซึ่งให้กำลังมากขึ้นสำหรับการลากจูง ตัวเลือกเกียร์ได้แก่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด หรือสำหรับแฟนดีเซล เกียร์ธรรมดา หก สปีดเจ๋งแค่ไหนกันเชียวคุณสามารถเลือกระบบขับเคลื่อนล้อหลังหรือขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อมอัตราทดต่ำได้ ลากจูงได้สูงสุดถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบหก ปอนด์เท่ากับ Jeep Gladiator ความจุบรรทุกอยู่ระหว่าง สองพันสองร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันหกร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะขนสัมภาระหรือลากจูงรถพ่วง Tasman ก็พร้อมตอบโจทย์คุณ ตอนนี้มาพูดถึงความสามารถในการขับขี่แบบ offroad กันดีกว่าเพราะ Tasman ไม่ใช่เจ้าหญิงแห่งถนนลาดยางรุ่น X Pro เป็นรุ่นที่น่าจับตามองมา พร้อมยางทุกสภาพพื้นผิวเฟืองท้ายแบบล็อกได้ และระยะห่างจากพื้นถึงตัวรถ เก้าจุดเก้า นิ้ว Kia มาพร้อมโหมดภูมิประเทศสำหรับหิมะโคลนทราย และหิน รวมถึงโหมด X-Track สำหรับการเคลื่อนตัวด้วยความเร็วต่ำ นอกจากนี้ยังสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง สามสิบเอ็ด นิ้วน่าประทับใจทีเดียว ระบบ Infotainment U-View ของ Tasman นั้น มีความฉับไว และใช้งานง่าย โดยมีแท่นชาร์จแบบไร้สาย และปลั๊กไฟ สองร้อยสี่สิบ โวลต์สำหรับจ่ายไฟให้กับเครื่องมือหรืออุปกรณ์ตั้งแคมป์ ด้านความปลอดภัย Kia ได้ติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบช่วยรักษาเลนระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบตรวจจับจุดบอด และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ระบบช่วยขับขี่บนทางหลวงสอง ยังปรับให้เหมาะกับรถพ่วงทำให้การลากจูงปลอดภัย และราบรื่นยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาสำหรับพื้นที่แคบ และระบบตรวจสอบผู้ขับขี่ที่ใช้การจดจำใบหน้าเพ อือตรวจจับความเหนื่อยล้าเหมือนกับมีผู้ช่วยนักบินที่คอยดูแลคุณอยู่เสมอ Kia มุ่งมั่นที่จะสร้างมาตรฐานใหม่สำหรับเทคโนโลยีรถบรรทุก ราคาของ Tasman และคุณจะหาซื้อได้ที่ไหน Kia ยังไม่ได้ลดราคาอย่างเป็นทางการ แต่กระแสตอบรับจากอุตสาหกรรมบ่งชี้ว่า ราคาจะเริ่มต้นอย่างมีการแข่งขัน โดยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐาน ส่วนรุ่นท็อปเช่น X Pro นั้นจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ มีกำหนดเปิดตัวที่ตัวแทนจำหน่ายในเกาหลีใต้ออสเตรเลียตะวันออกกลาง และแอฟริกาตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปและส่งมอบในออสเตรเลียภายในเดือนกรกฎาคม